เจอเหรียญเหมือนของเรานี่นะร้อยบาทผมให้ทันทีเลย
คือเหรียญบรรณาการ
บรรยากาศนะ ผมเอง สะสมมาแล้วก็เจ็ดสิบห้าปี ขณะนี้ก็อายุ เก้าสิบห้าแล้ว ผมชื่อสถาพรบุญเกตนะครับ เริ่มทำงานเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่โรงพยาบาลกลาง ครับแผนก พยาธิวิทยา และชันสูตรโรคกลาง ทำงานอยู่ที่นั่นสิบห้าปี ทางกทม ปรับปรุงโครงสร้างใหม่ จะสร้างโรงพยาบาลที่ ฝั่งธน ให้ไปบุกเบิกงานที่ โรงพยาบาลเทศบาลนครหลวงที่ฝั่งธนถึงปีสองห้าสามศูนย์ก็ครบเกษียณ เริ่มต้นที่ผมได้สะสมเนี่ยนะ เป็นด้วยความบังเอิญครับไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกที่จะเล่นเล่นเหรียญแต่ว่า ความรู้สึกในส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ในสมัยเด็กรักในการสะสมอยู่แล้วเป็นลูกเสือก็เก็บเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ยเก็บมาในปีที่ทำงานแล้ววันหนึ่งก็เดิน เดินไปที่ เวิ้งนครเกษม ก็ไปพบร้านค้าเหรียญ ชื่อว่าร้าน กิมเซ้งหวนไม่เคยคิด ว่าจะได้เห็นเหรียญอะไรมากมายขนาดนี้ได้เห็นเหรียญรัชกาลที่ห้าครับจปร พอเห็นปั๊บก็ ถูกใจทันทีเลย ก็เลยซื้อซื้อไว้ อันละห้าบาทชุดหลังจากนั้นก็ มาติดต่อที่ร้านเขาอีกหลายครั้ง ก็บังเอิญมีวันหนึ่งปรมาจารย์ผมคนคุณชัยสิริสิงห์เป็นปรมาจารย์ผมคนแรกเจ้าของร้านก็แนะนำให้รู้จักท่านปรมาจารย์นี่ พอรู้จักท่าน แล้วก็บอกอ๋อเหรออยู่ที่ทำงานโรงพยาบาลอะไรอะไรทำอะไรก็คุยกันเรื่อง บอกอืม บัดหลังก็ มาว่างเชิญที่บ้านผมเลยที่บ้านท่านนั้นก็มี มีตู้ ตู้อย่างเนี้ย มีเหรียญเต็มหมดเลย มีเก่าโบราณมีเยอะหมดผมนับถือท่านเป็นปรมาจารย์นะ ก็ ท่านแนะนำผมทุกอย่าง มีวันหนึ่งผมไปที่ เบื้องนครเกษมไปก็ไป หาเหรียญก็ไปเจอมีร้านค้าที่เคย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 ไปบ่อยๆนะฮะเจ้าของร้านเขาบอก มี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 ของดีนะนี่เอาไปถามว่าเท่าไหร่ เหรียญก็เหรียญบาทวรรณการนะ ก็เหมือนกับเหรียญบาทรุ่นที่เราทำอ่ะมันก็ต่างกันนิดเดียวแต่ผมไม่ดู เขาบอกเอาไปเธอสองร้อยบาทขอต่อนิดหน่อยได้ไหมก็ให้ร้อยห้าสิบก็ไปให้อาจารย์ดูท่านบอกโอ้ได้มายังไงเนี่ยหายากนะท่านบอกว่าถ้าไม่ชอบจะแลกอะไรกับผมก็ได้นะก็ไปได้เห็นใน ต่างประเทศมาสองเหรียญสามร้อยบาทก็ดีใจแล้วครับขากลับก็มาลงรถที่ห้างในเลิศ แล้วก็เดินมาตามถนนเจริญกรุงมาเจอร้านตู้ทอง ร้านทำทองร้านทำทอง ก็มีตู้เล็กๆอยู่ใบ ก็ไปเดินดูดู เจอเหรียญเหมือนของเรานี่นะร้อยบาทผมให้ทันทีเลย
คือเหรียญบรรณาการ
บรรยากาศนะ โอ้วันนั้นดีใจมาก ปกติผมจะไป ตอนเที่ยง นะ หาหาอะไรทานที่ เมืองนครเกษม ก็ไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งในตู้มีขาตั้งเสร็จแล้วก็มันอ่านดูแล้วก็ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาตั้งราคาไว้สูงกว่าราคาทอง มากนะสมัยนั้นราคาทองมันต่ำกว่าสี่ร้อยบาทนะฮะ นี่เขาขาย สองร้อยบาทก็ราคามันก็จะสูงสำหรับผมเมื่อกลับมาทำงานมาถึงสามโมงก็ มานึกขึ้นมาได้ว่าไม่เคยเห็นแล้วสวยด้วยเหรียญใหญ่ด้วยก็เลยซื้อมา เหรียญนี้ก็คือเหรียญสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรส ครับ ผมจะมีเวลาหยุดเป็น วัน เสาร์อาทิตย์ช่วงนั้นก็ประมาณพอศสองพันห้าร้อยผมก็จะออกตระเวนไปเรื่อยๆคราวนี้ไปไปที่ข้างโรงเรียนเพาะช่างตลาดบ้านหม้อก็ไปเจอเหรียญบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครองราชสมบัติครบยี่สิบห้าปีรัชดาภิเษกที่คน ก็นิยม เรียกว่าเหรียญเปลือยมาถามเขาเขาก็บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ ผมเริ่มมีความรู้แล้วจากเริ่มต้นมาจนถึงจุดนั้นพอเห็นเหรียญนี้ปั๊บก็ ให้ทันทีเลยไม่ไม่ไม่ได้คิด ช่วงประมาณปีสองพันห้าร้อยนะครับไปเวิร์งนครเกษมก็ไปไปเจอเหรียญ สองเหรียญครับที่เรียกว่าเหรียญหลักแก้วครับเหรียญสองเหรียญนี่ไม่เหมือนกันครับอันหนึงเป็นทองแดงอีกอันนึงเป็นดีบุกราคาไม่ถึงร้อยครับดีบุกผมเห็นว่าเอ๊ะนี่มันมันปลอมหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ ได้แต่เหรียญทองแดงมามารู้ทีหลังว่าเหรียญดีบุกเป็นเหรียญที่หายากมากกว่าเหรียญทองแดง ไปที่จะเมืองนครเกษมเนี่ยก็เป็นประจำอยู่แล้วก็ไปเห็นเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นตู้แต่ว่าเหรียญ คน เจ้าของคนนี้ไม่ได้ขายเหรียญ แต่มีเหรียญเหรียญหนึ่ง ดูในรูปเหรียญแล้วก็เป็นคนกำลัง ถ่ายรูปแล้วมีคำชื่อว่าวิจิตรฉายาผมดูแล้วผมก็ไม่ไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ซื้อนะ อยู่มาตั้งนานครับหลายปีประมาณสามปีแล้วมั้งไม่มีใครซื้อสักที เราซื้อดีกว่าก็เลยตัดสินใจซื้อยี่สิบบาทแต่มาทราบทีหลังว่าโอ้โห เหรียญนี้ หายากมาก ช่วงที่ เปิดท้องสนามหลวง มีร้านร้านค้านะครับผมก็ไปทุกอาทิตย์เดิน ท้องสนามหลวงรอบนึง แล้วก็มาคลองหลอดไปเจอร้าน ร้านหนึ่ง อยู่ที่ริมคลองหลอดนะครับ ตรงข้ามกับศาลยุติธรรมก็ไปดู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 ของนี่ไม่ไม่ก็ก็ไม่แพงนะครับก็มีตู้เล็กๆนั่นก็นั่งอยู่นะขายดอกไม้ขาย กล้วยไม้ด้วย มีลูกชายนั่งอยู่ไปที่ไรก็เจอแล้วก็ได้ได้เหรียญมาเหรียญไอ้ เหรียญบาทเหรียญพดด้วงเงินพดด้วงอะไรพวกนี้ครับ ที่มีอยู่แต่เหรียญของลุงเปลี่ยนลวดเรืองแสงเนี่ย มีเยอะครับ แล้วก็ไปก็ไปเจอพวกเนี่ยพวกที่เล่นด้วยกันเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นน่ะ มี หัวหน้าผมเนี่ย เห็นผม สนใจเหรียญก็บอกว่า นั่นฮะไปดูที่ ตั้งโต๊ะกลางนั้นนะครับ มีร้านขายเหรียญอยู่ เป็นคนจีนมีตู้เหรียญจีนเยอะเยอะมาก เจ้าหุยครับเจ้าหุยผมก็ไปแล้วก็ไปเป็นประจำเลยครับตัวนี้ แต่ว่าได้เหรียญต่างประเทศ เหรียญต่างประเทศก็ส่วนมากเป็นเหรียญจีน แต่ทางยุโรปก็มีพอมีบ้าง วันธรรมดานี่เขาจะขายอยู่ที่ตั้งโต๊ะกลางครับ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเขาไป เปิดที่ท้องท้องสนามหลวงจากตู้เล็กๆนั่นนะเวลามาท้องสนามหลวงเนี่ย ของก็เยอะมาก ก็ เนี่ยได้ซื้อของเข้ามาเยอะเหมือนกันนะที่ท้องสนามหลวงเนี่ยมีร้านเยอะมากคือไปจุดแรกก็ ผมก็จะไปที่ ร้านนายเข็ม ผมไปเนี่ยหลังเที่ยงเขาก็ถามว่ามาทำไม คน คนนักเล่นเต็มมาหมดแล้วบอกผมเลิกเพิ่งเลิกงาน ก็มาป่านนี้คนอื่นเข้าไปหมดแล้ว คนเข้าไปตั้งแต่เช้าครับ แล้วในในตลาดนัดเนี่ยก็มีที่วัดมหาธาตุ มีอยู่อันนึงครับผม เสียดายมากเงินไม่อยู่เงินไม่พอ เหรียญประดับแพรแถบเหรียญ ทรงยินดีนะครับ เหรียญดุษฎีมาลาแต่ไม่มีเข็มใส่กล่องไม่เอี่ยมฮะสี่เหรียญ เขาจะเอากล่องละหกร้อยบาท ผมก็ มาคิดไปบอกต่อสามร้อยบาทได้ไหม <laughs> ไม่ได้ คือที่ไม่ซื้อเพราะว่า ผมเคยซื้อได้สามร้อยบาท นะสามร้อยบาทเนี่ยผมได้มาแล้วสองอัน ไม่ซื้อ ผลที่สุดผมก็เลยมีสองอัน นะเนี่ยเสียดายมาก แล้วก็ไปเรื่องเครื่องราช ดาราเครื่องราชสมัยการนี้ อันห้าร้อยบาทสองอันพันบาทตกลงก็ซื้อมาเพราะว่า ระยะหลังเลย ดีใจซะอีกเพราะว่าของ อย่างนี้หาไม่ได้แล้ว อีกร้านหนึ่งก็ น่าจะเอ่ยถึงก็คือ ร้านอาจารย์เพทาย นะครับ อยู่ที่ ท่าพระจันทร์นะครับปากซอกท่าพระจันทร์นะก็รู้จัก ท่านมาตั้งแต่เริ่มเล่นเหมือนกัน ท่านเป็นนัก เล่นเหรียญมาก่อนแล้วมีคน มีของก็มา มาปล่อยให้ท่าน มีการซื้อขายกันคน ติดนะวันวันหนึ่ง เยอะก็มีของดีๆมากนะเป็น เป็นเป็นร้านที่มีชื่อเสียงทีเดียว มีวันผมก็ไปไป พบ เหรียญราชินีนะ วางอยู่ในตู้ ผมเห็นแล้วดีใจเพราะผมผมสะสมไปเครื่องราช พอถามราคาบอกก็สองหมื่น สองหมื่นผมก็ตกใจ เราสู้เขาไม่ไหวแล้วก็เฉยๆไว้แต่ว่าใจนี่อยากได้มากช่วงนั้นรู้สึกจะประมาณ สองห้าสองศูนย์แล้วมีอีกร้านหนึ่งครับ ก็อยู่หัวมุมแต่ข้างนอกนะถนนใหญ่ตรงหัวมุมไอ้ธรรมศาสตร์นะฮะไปเจอเหรียญก็ไอ้นี่น่าสนใจมากเหรียญหมูเป็นเงินมีเข็มขัดด้วย ก็สองร้อยบาท มารู้ทีหลังว่า เหรียญหมูเนี่ยหายากมาก ในย่านไปรษณีย์กลางก็สมัยก่อนนี้ก็มีร้านเสียกีนะแต่ก็เป็นร้านเล็กๆอยู่ในตรอกตอนหลังก็มาสร้าง ตึกใหม่ก็เป็นร้านใหญ่โตแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่คุณสุรชัยยังอายุยังน้อยอยู่นอกจากร้านคุณสุรชัยแล้วก็มีร้านรอกิมหวน นี่ต่อมาคุณสุรชัยเนี่ย รู้จักกัน มากขึ้นก็ ผมทำงานอยู่ที่ ศรีวิทยา นะฮะนอกเวลาราชการนะ เวลาว่างผมก็เดิน แค่นั้นนะ หน้าไปรษณีย์กลางเดินมา เป็นประจำฮะ มาทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งนะครับตามแต่ว่ากระเป๋ามาก <laughs> กระเป๋า เรา สู้เขาไหวไหม ในด้านสมาคมเหรียญเนี่ยผมเพิ่งทราบนะฮะว่าว่าเขาก็มี สมาคมเมื่อพศ สองห้าหนึ่งห้าคือวันนั้นน่ะผมไปที่ร้าน คุณแต้ชงกี้ที่เบื้องนครเกษมฮะและคุณไพโรจน์ซึ่งเป็นกรรมการคนหนึ่ง ก็ไปเจอกันเข้า ความจริงรู้จักกันมาแล้ว นะครับ บอกว่าท่านบอกว่า โอ้ ดีแล้วไป ประชุมด้วยกันหน่อย วันนี้เขาประชุมกัน ก่อตั้งสมาคม ผมบอกผมก็ บอกก็ ผมเพิ่งเล่นมา ไม่เท่าไหร่ครับ ยังยังยังไม่กล้าแข็งพอขอขอขอไว้สักพักหนึ่ง ห้าปีต่อมานะครับ พอผม เริ่ม คิดว่า พอเขาพูดอะไรมาเรารู้พูดอะไรมาเรารู้ ก็เลย ไปเป็นสมาชิก ปีสองห้าสองสอง พอสองสาม อาจารย์ประสิทธิ์ มาเป็นนายก ท่านก็เลือกผมเป็น เลขา ก็เป็นเลขาอยู่ สี่ปี พอครบวาระ มีการประชุมใหญ่ก็ ก็เลือกผมเป็นเป็นนายกสมาคม เป็นนายกสมาคมได้วาระเดียวครับ จากนั้นก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากเพียงแต่ว่า อยู่เบื้องหลังก็มีเขียนหนังสือ ข่าวสารมี วาร วารสารอะไร ก็ทำมาได้เรื่อยนะครับจนกระทั่ง คิดว่าพอแล้วก็ก็หยุด หลังจากนั้นพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่มีนักสะสมเหรียญ ที่ปรึกษากันมารวมตัวกัน ตั้งเป็นสมาคมเหรียญที่ระลึกขึ้น นายกท่านแรกก็คือท่านอาจารย์นิรันดรวิสิตศิลป์นะครับท่านที่สองก็คือ เรืออากาศตรีสามารถเวสุวรรณหลังจากนั้นก็ผมก็ได้รับเชิญมาเป็น นายก เป็นคนที่สามในช่วงนี้ก็เริ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นงานก็มากขึ้นต้องทำ วารสารเผยแพร่ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญ ที่ระลึก ให้ สมาชิก หลังจากครบวาระ ในปีสอง ห้าหกสอง ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธาน กิตติมศักดิ์ ของสมาคมเรื่อยมาจนปัจจุบันนะ ในด้านผลงานทางวิชาการเนี่ย ได้รับ เชิญเป็น ที่ปรึกษาเหรียญกษาปณ์หรือเหรียญที่ระลึกของกรมธนารักษ์ ตั้งแต่ปี สองห้าสอง ห้าครับ เป็นกรรมการอยู่ ยี่สิบห้าปี จำนวน เจ็ดสิบกว่ารายการแต่ว่าจำนวนเหรียญมัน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 ต้องพิจารณา จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีบทบาทไปตั้งแต่ปีสองสามช่วงนั้น กองเครื่องราชยังขาดเครื่องราช ผมก็ มีเครื่องราชภรณ์ สมัยการที่ห้า ครบชุด ผมก็ไป ให้ จัดแสดงอยู่สิบกว่าปี หลังจากที่ผม retire แล้ว งานแรกที่ผมได้รับก็คือ ทาง River City ตอนนั้น เริ่ม ก่อตั้งใหม่และยังไม่มี ร้านค้า ยังไม่มีใครมาเช่า เขาก็ เชิญมาที่สมาคม ทางสมาคมก็ เชิญ ผมไปเป็น ประธานจัดงาน นะครับ ในเรื่องจัดสมาจัดงานที่สมาคมอยู่ ทั้งหมดสี่ปี ปีแรกในจัดงานร่วมกับ กองกองเครื่องราช ใช้ชื่อว่า เงินตราและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยผมก็เอาเครื่องราชมาจัดแสดงแล้วก็เหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ ที่ใครมีอะไรก็เอาไป ก็ทำหนังสือหนึ่งเล่มผมเป็นคนทำเรื่อง เงินตราและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตรงนั้นก็ทุกปีทุกปีก็จัดงาน ทำอยู่สี่ปีจากนั้นก็ได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาของ พิพิธภัณฑ์ธนาคาร แห่งประเทศไทยครับ ทำอยู่ห้าหกปี ครั้งสุดท้ายที่จะ มีงานใหญ่ก็คืองานใน การประชุม ธนาคารโลกนะครับ จากเดิมที่ที่ไป จัดนิทรรศการที่ River City เนี่ย ผู้บริหารของ สำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็น ไปเห็นเขา พอเลิกจากงานก็ท่านก็มาหาผมขอยืม เครื่องราชนี้ไปจัดแสดงที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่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 สำนักเลขา ผมก็มอบให้ไป นะครับจากนั้นก็ได้รับเชิญให้ไปเขียนหนังสือเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สามสี่เล่ม ปีสามสองหนึ่งเล่มปีสามห้าสองเล่ม ปีสุดท้ายก็ เงินตรา ในรอบห้าสิบปีของเทิดพระเกียรติในหลวง หลังจากทำหนังสือเสร็จแล้วนะ ผมก็ คิด พิมพ์หนังสือขึ้นมาเอง เล่มหนึ่ง คือกษัตริย์ไทย มี เพื่อน นักสะสมด้วยกันเนี่ยนะฮะเป็น พ่อค้า เป็นร้านค้าทอง นั้น มีคนเอาเหรียญมาขายเยอะ นี่ก็ท่านก็เก็บไปเยอะ ท่านก็ คิดอยากจะทำไอ้ที่เก็บไว้เนี่ยอยากจะมารวบรวม แต่มาขอร้องให้ผม ช่วย ทำเป็นตำราได้ไหมผมก็มีส่วนร่วมในการทำตำราเล่มนี้ชื่อว่า ทรัพย์บนแผ่นดินสยาม เหรียญที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะ ก็คือ เหรียญที่ผม ออกแบบ แล้วก็ สั่งจ้างจากกรมธนารักษ์เหรียญแรกก็คือวันก่อตึกสิบเจ็ดชั้นโรงพยาบาลตากสินอันนี้เหรียญครบเก้าสิบปี โรงโรงพยาบาลวชิระอีกเหรียญหนึ่งก็ เหรียญของสมาคม เหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทย นะครับ เป็นเหรียญที่ เรา ไปทัวร์กันที่ ริมเมยไปดู ไหลเรือไฟ บ้องไฟนั่นนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้กับวงการ นักสะสมนะครับอยากจะให้คนไทย รู้จักเหรียญไทย และ รู้ถึงคุณค่าของ เหรียญไทยสืบทอดเป็นมรดกตกทอดต่อไป ผมเอง สะสมมาแล้วก็เจ็ดสิบห้าปี ขณะนี้ก็อายุ เก้าสิบห้าแล้ว